นี่คือโน้ตบุ๊กที่ใช้การ์ดจอ RTX ห้าศูนย์แปดศูนย์ นะครับเขาคือ MSI Vector สิบหก HX ครับ ซึ่งเครื่องนี้เนี่ยเขาตีบวกมาพร้อมกับ CPU Intel Core Ultra ไนน์ สองเจ็ดห้า HX นะครับ ซึ่งผมบอกเลยว่า CPU ตัวนี้ไม่ธรรมดา มี เอ ไอ สิบสาม TOPS มาให้ แต่เขาให้แรมมาแค่ สิบหก กิกครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนชาว ExtremeIT ครับ วันนี้เราอยู่กับโน้ตบุ๊ก MSI Vector รุ่นใหม่ล่าสุด body แบบใหม่โฉมใหม่ล่าสุดในปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ แล้วผมเชื่อได้ว่าตอนที่เปิดคลิปมาเนี่ยเพื่อนๆน่าจะมีแบบ ฮะ ใช่เหรอ ใช่ครับ มันแรม สิบหก กิกจริงๆ เครื่องตัวนี้ผมก็ไม่เข้าใจนะครับ หลังจากที่ผมได้ test ได้ทดสอบ ผมขอ spoil ตั้งแต่ต้นคลิปเลยนะ การระบายความร้อนดี CPU เย็น เย็นกว่าตัวอื่นที่ผมเคยรีวิวมานะครับ การ์ดจอมี Max ที จี พี ที่สูงมากนะครับ เพราะว่าเขาให้มาแบบเรียกว่ายังไง หนึ่งร้อยห้าสิบ บวก ยี่สิบห้า วัตต์นะครับ แถมในส่วนของตัว Total จี พี ยู board ของเขาเนี่ย มันสามารถ Overboost ไปได้ถึง สองร้อยสี่สิบ วัตต์ด้วยกัน คือทุกอย่างเนี่ยผม test มา Perfect หมด ดีหมด happy หมด คือแบบโอ้เจ้าจอร์จมันยอดมาก แต่เหมือนกับกลัวแบบไม่มีข้อให้ด่านิดนึงอ่ะเครื่องนี้ใส่แรมมาให้ สิบหก กิกนะครับ แถมแรมที่ใส่มาเนี่ยไม่ใช่ สิบหกคูณหนึ่งนะครับ เป็นแรมแปดคูณสองก็คือ แปด กิก สองแถว หมายความว่าถ้าคุณซื้อโน้ตบุ๊กเครื่องนี้มาเนี่ย คุณจะต้องถอดแรมออก หนึ่ง ตัวครับ แล้วผมแนะนำว่าไปซื้อแรม สามสิบสอง กิก หนึ่งแถวเอามาใส่นะครับ มันจะได้กลายเป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ สี่สิบ กิก เออ มันก็จบที่ สี่สิบ กิก พอดี สามสิบสอง บวก แปด กลายเป็น สี่สิบ กิก อย่าไปซื้อ สิบหก มาใส่ ไม่งั้นเครื่องตัวนี้จะกลายเป็น ยี่สิบสี่ กิก นะครับ แล้วก็ผลทดสอบในวันนี้นะครับ ผมจะทดสอบแบบแรม สิบหก กิก อย่างเดียว ถ้าคุณคิดว่าเครื่องมันยังแรงได้อีกไหม ผมบอกได้เลยว่าแรงได้อีกครับ ถ้าคุณใส่แรมเกิน สามสิบสอง กิกปุ๊บ performance ที่แท้จริงของเครื่องตัวนี้มันถึงจะออกมานะครับ แล้วราคาเครื่องตัวนี้นะครับ ไม่ใช่ สองสามหมื่นนะจ๊ะ แปดหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท แต่มันก็มีราคาโปรอยู่เหลือ แปดหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ซึ่งถามว่าคุ้มไหมสำหรับผมเหรอ ถ้าเราไม่นับที่เขาใส่แรม สิบหก กิกมาให้นะครับ ได้ ห้าศูนย์แปดศูนย์ ถือว่าโอเคนะครับ ได้ในส่วนของตัว CPU Core Ultra ไนน์ สองเจ็ดห้า HX อันนี้ถือว่าดี แล้วก็ในส่วนของตัว จี พี ยู Total Board ในส่วนของตัว ที ดี พี Total Board อะไรต่างๆเนี่ยให้มาแบบเต็ม max อันนี้คือ happy เลยนะครับ ตัดเรื่องของแรมออกไปเพราะว่าอย่างน้อยแรมมันยังอัปเกรดได้ไม่ใช่ว่าเป็นแรมฝังบอร์ด ถ้าแรมฝังบอร์ด สิบหก กิกเครื่องนี้นี่ผมพูดตั้งแต่ต้นคลิปแล้วว่าอย่าไปซื้อนะครับ เครื่องนี้ยังแบบอัปเกรดได้อยู่เนาะอ่ะบ่นกันไปเยอะแล้ว เรามาดูจุดดีกันบ้างดีกว่าสำหรับโน้ตบุ๊กเครื่องนี้นะครับ พามาดูดีไซน์กันก่อน เจ้าตัว เอ็ม เอส ไอ เครื่องตัวนี้นะครับ ดีไซน์ใหม่หมด ด้านหลังของเขาเนี่ยเขาจะเปลี่ยนตัวโลโก้นิดนึงนะครับ ตัวโลโก้มังกรเนี่ยมันจะเป็นเหมือนรูปโล่ แต่เขาจะมีเหมือนกับการเคลือบเงา แล้วก็เรียบไปกับตัวฝาโน้ตบุ๊กไม่ได้เป็นแบบปั๊มนูนเหมือนรุ่นก่อนๆหน้าแล้วนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวฝาเนี่ยวัสดุ ผิวสัมผัสนี่ผมบอกได้เลยว่าพรีเมียมมากนะครับ วัสดุคือดูดีมากนะแล้วก็ในส่วนตรงนี้เขาจะมีเหมือนกับเส้นสายครับ เป็นเส้น สาม เส้นเหมือนกับโลโก้ เอ็ม เอส ไอ อีกแบบหนึ่งนะครับ พร้อมทั้งในส่วนของตัวช่องด้านหลังของเขาเนี่ยจะมีระบบระบายความร้อนนะครับที่เป็นแบบ Cooler Boost ไฟเนาะก็มีทั้งด้านซ้ายมีทั้งด้านขวา แล้วก็ในส่วนของตัวด้านหลังของตัวเครื่องเนี่ยเขาก็จะมีพอร์ตสำคัญสำคัญที่เหมือนกับเวลาอยากจะใช้โน้ตบุ๊กเสียบตายเอาไว้อยู่ทางด้านหลังนะครับเขาก็จะมีในส่วนของตัวพอร์ต LAN อาร์ เจ สี่สิบห้า นะครับที่ได้ Max Speed เนี่ยอยู่ที่ สองจุดห้า กิกนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของตัวพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ ครับเป็นแบบ Full Size ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะได้เป็น เอช ดี เอ็ม ไอ สองจุดหนึ่ง นะครับพร้อมทั้งในส่วนของตัว ดี ซี Adapter Charge นะครับอันนี้ก็จะมีมาให้ด้วย แล้วก็ช่องเอาไว้สำหรับล็อกโน้ตบุ๊กเวลาไปใช้งานด้านนอกเนี่ยก็จะมีมาให้ด้วยเนาะในส่วนด้านขวามือครับก็จะมีในส่วนของตัวพอร์ต ยู เอส บี Type A ที่เป็น ยู เอส บี สามจุดสอง Gen สอง สอง ช่องนะครับแล้วก็มีแจ็ค สามจุดห้า มิลอยู่ทางด้านขวามือจริงๆแจ็ค สามจุดห้า ผมอยากให้อยู่ทางด้านซ้ายมากกว่าแต่ว่าก็ยังถือว่ารับได้นะครับมีใส่ Type A มาด้านขวาแค่นี้ แล้วก็พอร์ตหลักๆ อะไรต่างๆเนี่ยจะมาทางด้านซ้ายมือนะครับก็ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัว Thunderbolt ซึ่งเป็น Thunderbolt ไฟนะครับรองรับการเชื่อมต่อ with Display นะครับแล้วก็รองรับการชาร์จแบบ พี ดี Charge หนึ่งจุดสี่ นะครับทั้ง สอง ช่องเลยอันนี้ก็รองรับทั้งหมดใครคิดว่าพกโน้ตบุ๊ก gaming จะต้องแบกอะแดปเตอร์ใหญ่ๆ ไปซื้อพวกอะแดปเตอร์ after market นะครับร้อยกว่าวัตต์สามารถเสียบชาร์จโน้ตบุ๊กตัวนี้ได้ แต่สิ่งหนึ่งที่ผมชอบสุดคืออะไรรู้ป่ะ นี่ Full เอส ดี card ปกติเนี่ยชอบมาเป็นแบบ micro เอส ดี card ใช่ไหมตัวนี้ได้การ์ดแบบ full size สำหรับใครที่เป็นสาย creator ทำงานต่างๆเนี่ยใช้กล้องและต้องการเสียบตัดต่อ เครื่องตัวนี้ไม่ต้องหาอะแดปเตอร์แปลงสามารถเสียบใช้งานได้เลยก็ถือว่าโอเคนะครับในเรื่องของดีไซน์การให้พอร์ตอะไรต่างๆมา เครื่องนี้ผมขอให้ผ่านละกันหลังจากที่โน้ตบุ๊ก เอ็ม เอส ไอ เนี่ยชอบโถมพอร์ตไปทางด้านฝั่งขวาแล้วมันใช้งานค่อนข้างยากอ่ะทีนี้เรามาดูในส่วนของตัวหน้าจอกันบ้างดีกว่า หน้าจอของเครื่องตัวนี้นะครับจะเป็นจอไซส์ขนาด สิบหก นิ้วนะครับอัตราส่วน สิบหก ต่อ สิบ นะครับแล้วก็ได้ความละเอียดแบบ คิว เอช ดี Plus แล้วในส่วนของตัว panel หน้าจอเนี่ยอันนี้ยังคงเป็น ไอ พี เอส อยู่นะครับแต่เขาก็ชดเชยด้วยอัตรา refresh rate สูงถึง สองร้อยสี่สิบ เฮิร์ตซ์นะครับแต่ในเรื่องค่าสีตรงเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ DCI-พี สาม ก็คือให้สีมาแบบตรงเลยนะครับค่าสีอะไรต่างๆ แสดงผลได้แบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยไม่ว่าจะเอาไปเล่นเกมหรือจะเอาไปแต่งภาพจอตัวนี้ถือว่าผ่านนะครับในส่วนของตัวด้านบนเราจะเห็นว่ามีในส่วนของตัวที่ผมปิดเอาไว้อยู่ใช่ป่ะตัวนี้มันเป็น private shutter โน้ตบุ๊ก gaming เดี๋ยวนี้ก็มี private shutter แล้วไม่ใช่แค่โน้ตบุ๊กสายทำงานนะครับบางคนก็แบบกลัวเราก็สามารถเลื่อนปิดได้ ตัวนี้มาพร้อมกับกล้องเว็บแคมแบบ ไอ อาร์ Camera หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับแต่ว่าได้ สามสิบ เฟรมนะซึ่ง มันก็จะมีรูไมโครโฟนอยู่ด้านซ้ายด้านขวาตรงนี้เอาไว้สำหรับเหมือนกับคุยเว็บแคม Discord Skype อะไรต่างๆ ก็จะมีอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วในส่วนของตัวบานพับ รอบนี้ เอ็ม เอส ไอ ปรับบานพับมาใหม่ เราจะเห็นว่ามันจะมีอยู่ สอง ฝั่งซ้ายขวา เวลาแบบพับขึ้นพับลงอะไรต่างๆ ก็แล้วแต่ขาพับมันจะลงไปเก็บอยู่ทางด้านล่างนะครับ ซึ่งตรงนี้แกนฝาพับเขาแบบมีการทำลูกเล่นสีด้วยนะ เป็นแบบ Nebula Blue นะครับ ก็สีดูสวยงามมันจะดูแบบสะดุดตาดีนะครับ ในส่วนของคีย์บอร์ดกันบ้างดีกว่า คีย์บอร์ดของเครื่องนี้นะครับ ให้เป็นคีย์บอร์ดแบบไฟ อาร์ จี บี นะครับ เป็น full range เลยเราสามารถปรับได้แบบตามความต้องการ แล้วก็ตรง ดับเบิลยู เอ เอส ดี ตัวนี้เนี่ยจะเป็นปุ่มแบบใสนะครับ พร้อมทั้งในส่วนของตัวปุ่ม power ก็จะเป็นแบบใส แล้วเขาก็จะมีพวกคีย์ลัดที่เอาไว้ใช้งานต่างๆนะครับ เช่นผมกด เอฟ เอ็น กลับลง เดี๋ยวรอดูตรงกลางจอนะครับ ผมกด เอฟ เอ็น ลงปั๊บ นี่ครับ จะมีเป้า crosshair ขึ้นมา เอาไว้เหมือนกับใช้งานเวลาที่คุณเล่นเกม ไม่ต้องแบบนั่งย่อเข้า เอ็ม เอส ไอ โอ้ยนู่นนี่นั่นเสียเวลา อยากจะปิด เอฟ เอ็น กดลงครับ อันนี้ก็คือจบเลย แล้วก็จะมีในส่วนของตัวฟังก์ชันพัดลมนะครับ กด เอฟ เอ็น ขึ้นครับ แต่ตัวนี้เนี่ย ถ้าคุณอยากใช้งานให้เต็มประสิทธิภาพ เสียบปลั๊กแล้วคุณจะได้ยินกับเสียงที่แท้จริง เอ๊ะฝนตกหรือเปล่านะ อ๋อไม่ใช่ อันนี้คือพัดลมแบบ Cooler Boost ซึ่งตัวเนี้ยผมพูดเลยนะ ผมเคย test โน้ตบุ๊กอยู่แบรนด์แบรนด์หนึ่งครับ เครื่องเขาก็แรงแหละ การ์ดจอเขาก็มาดีแหละ แต่ ซี พี ยู เนี่ยมันแบบมีไปแตะร้อยองศาบ่อยมากสำหรับตัว Core Ultra ไนน์นะครับ แต่เครื่องตัวนี้ขอ spoil ก่อน อุณหภูมิเล่นเกมเนี่ยเจ็ดสิบ กว่าๆแปดสิบ เย็นมาก ถือว่าเย็นเลยนะกับ ซี พี ยู Core Ultra ไนน์ สองเจ็ดห้า HX ตัวนี้ถือว่าผ่าน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นในการทดสอบเนี่ย ผมปรับพัดลมเต็ม max นะครับ แต่เครื่องอื่นผมก็ปรับพัดลมเต็ม max เหมือนกันเพื่อให้มันแบบผลการทดสอบให้รีดประสิทธิภาพได้สูงสุดนั่นเองนะครับ อ่ะ ทีนี้ด้านล่างตรงนี้นะครับ ก็จะมีสติกเกอร์ Intel Core Ultra ไนน์ พร้อมการ์ดจอ NVIDIA GeForce อาร์ ที เอ็กซ์ นะครับ พร้อมทั้งในส่วนของตัว Touchpad ที่มาเป็นแบบรูปแบบอันเดียว เขาจะไม่ได้มีการแบ่งซีกซ้ายขวาที่เหมือนกับมีปุ่มคลิกซ้ายคลิกขวา แต่อันนี้มาอยู่ตรงกลางอันเดียวเลยนะครับทำให้แบบเราก็กดตามความถนัดมือได้เลย ในส่วนด้านขวามือตรงนี้ก็จะมีเขียนเอาไว้ เอ็ม เอส ไอ Overboost Ultra มันก็คือการใช้พลังงานของการ์ดจอครับ คือการ์ดจอเนี่ยตัวนี้นะครับ เครื่องเขาจะได้ ที ที พี อยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า วัตต์ มันจะเป็นแบบ หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์ บวก ยี่สิบห้า วัตต์ ก็คือ boost ขึ้นไปใช่ไหมทีเนี้ยตัว ซี พี ยู เนี่ยเอาเขาเอาจริงๆเขาก็มี ที ที พี แบบได้เป็นร้อยเหมือนกันนะครับ แต่แน่นอนความจำกัดของโน้ตบุ๊กอะตัวบอร์ดมันไม่สามารถจ่ายไฟได้สูงขนาดที่แบบว่าดึงได้ทั้ง ซี พี ยู Max Load ดึงได้ทั้งการ์ดจอ Max Load เขาก็จะมี Total รวมนะครับ ซึ่งเครื่องตัวนี้เนี่ยสามารถจ่ายไฟการ์ดจอได้ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า วัตต์แบบสูงสุด peak สุดนะครับ พร้อมทั้ง ซี พี ยู อยู่ที่ หกสิบห้า วัตต์ด้วยกันนะครับ ดังนั้นมันจะรวมได้ที่ สองร้อยสี่สิบ วัตต์ ตรงนี้เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่หลาย ๆ แบรนด์ไม่พูดถึง หลาย ๆ แบรนด์ก็จะบอกว่า ที ที พี การ์ดจอเราเนี่ยให้มาแบบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า วัตต์นะ แต่พอเวลาใช้จริง test จริงเนี่ยมันไม่เห็นแรงเลยทำไมมันน้อยจัง เพราะอย่างนี้ครับโน้ตบุ๊กในท้องตลาดหลาย ๆ แบรนด์ Total Board ของเขาเนี่ยมันจะอยู่ประมาณ สองร้อยสิบ ถึง สองร้อยสามสิบ วัตต์ นี่คือหนึ่งสิ่งเลยนะครับที่หลายคนอาจจะไม่ทราบกันนะครับ อันนี้เป็นรุ่นเล็ก เอาจริง ๆ มันจะมีรุ่นพี่ของ เอ็ม เอส ไอ ด้วยจะมี Total Board ได้ สองร้อยห้าสิบ วัตต์ ตรงนี้ใครที่จะซื้อโน้ตบุ๊กอาจจะไปลองหาข้อมูลเพิ่มเติมดูได้นะครับว่าการจ่ายพลังงานรวมพร้อมกันทั้งในการโหลด ซี พี ยู และในส่วนของการ์ดจอเนี่ยมันจะได้เท่าไหร่ก็ต้องลองดูกันไปนะครับ แต่เครื่องตัวนี้ สองร้อยสี่สิบ วัตต์แน่ๆ ต่อมามี Mux Switch ครับ เอาไว้สำหรับ run การ์ดจอแยกให้มันได้แบบแรงๆเลยนะครับ พร้อมทั้งในส่วนของตัวระบบ Cooler Boost ไฟ มีในส่วนของตัวระบบเสียงนะครับ พอร์ต Thunderbolt ไฟว์ กล้อง Full เอช ดี แบบ ไอ อาร์ นะครับ ต่อมอนิเตอร์ Display ได้เพิ่มเติม มีพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ อะไรต่างๆเนี่ยมีมาให้ครบหมดอ่ะแล้วในส่วนด้านล่างของตัวเครื่องมีอะไรยังไงบ้างเรามาดูกันนะครับ เครื่อง เอ็ม เอส ไอ ผมขอชมเรื่องของการแกะเหมือนเดิม เขาจะมีน็อตให้ไขเยอะมาก แต่การที่ไขน็อตเยอะเนี่ยมันทำให้เราเปิดฝาง่าย บางแบรนด์น็อตน้อย แต่ว่ามันต้องงัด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 นะครับ ซึ่งอันนี้ยังต้องขันน็อตอยู่ เราขันเสร็จปุ๊บเราสามารถเปิดฝาได้ พอเราเปิดฝามาปั๊บนะครับ เราจะเจอกับในส่วนของตัวพัดลมจำนวน สอง ตัวด้วยกันนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของตัว heat pipe เนี่ยทั้งหมด หก เส้นนะครับ เพื่อระบายความร้อนในส่วนของตัวการ์ดจอและตัว ซี พี ยู แต่มันจะมีความเจ๋งอยู่หนึ่งอย่างครับ ก็คือในส่วนของตัว heat pipe ตัวนี้มันจะมีเทคโนโลยีแชร์ heat pipe นะครับสำหรับ วี แรม ปกติมันจะระบายความร้อนแค่ชิป แต่ตัวนี้มันจะระบายความร้อน วี แรม ด้วย ซึ่งเป็นเอกสิทธิ์เฉพาะ เอ็ม เอส ไอ ผมยังไม่เคยเห็นแบรนด์ไหนใส่มา อันนี้ถือว่าเป็นแบรนด์แรกเลย ต่อมาในเรื่องของการอัปเกรด เอ็ม ดอท ทู นะครับ จะอยู่ทางด้านซ้ายมือตรงนี้นะครับ เขาจะมีอยู่ สอง อันด้วยการใส่สลับฝั่งนะครับ แต่ว่าเขาจะติดตั้งมาในส่วนของตัวสล็อตด้านล่างนะครับ อันนี้จะมีความจุอยู่ที่หนึ่งเทราไบต์เป็น พี ซี ไอ อี สี่ นะครับ Gen โฟร์ แล้วเขาก็จะมีช่องว่างอีก หนึ่ง ช่องนะครับ ดังนั้นถ้าสมมติใครอยากจะอัปเกรด เอ็ม ดอท ทู สามารถซื้อใส่เพิ่มเติมได้ แต่สล็อตตรงนี้มันมีความเจ๋งหนึ่งอย่างคือ หนึ่ง ช่องเขาจะเป็น Gen ห้า อีก หนึ่ง ช่องจะเป็น Gen สี่ ใครที่อยากจะใช้พวก เอส เอส ดี วิ่งความเร็วระดับหมื่นหนึ่งอะไรเงี้ย เครื่องนี้รองรับนะครับ เครื่องนี้รองรับ แต่ถ้าเป็นโน้ตบุ๊ก Gaming หลาย ๆ เครื่องนี้เขายังคงรองรับ Gen สี่ อยู่ แต่ตัวนี้ได้ Gen ห้า หนึ่ง ช่อง ก็ถือว่าเป็นอะไรที่happy มาก ในส่วนของตัวแรมครับ เปิดฝาออกมาอันนี้เป็นสิ่งที่กุมขมับที่สุดแล้ว ถ้าเขาใส่ สิบหกคูณหนึ่ง มาเนี่ย ผมจะรู้สึก happy มากกว่า แต่ก็นั่นแหละครับแปดคูณสอง แต่ยังดีให้ bus หกพันสี่ร้อย มานะครับ ก็ได้แรม bus สูง ถ้าคุณอยากจะแกะเปลี่ยนอัปเกรดนะครับ ใส่ สี่สิบแปด กิกคูณสอง ให้กลายเป็น เก้าสิบหก กิกได้ อันนี้ก็ยังถือว่ามีข้อดีรองรับแรมความจุสูงนะครับอ่ะเป็นยังไงกันบ้างสำหรับในส่วนของตัวไส้ใน อ๋อ ลืมบอกอีกหนึ่งอย่าง แบตเตอรี่เครื่องนี้นะครับ จะใส่มาอยู่ที่ เก้าสิบ วัตต์อาวด้วยกันนะครับ ถามว่า เก้าสิบ วัตต์อาวเนี่ยมันนานขนาดไหนใช้งานจริงนะครับ ผมมีการทดสอบนะครับ เชื่อมต่อ Wi-Fi เจ็ด นะครับ เปิดแสง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เปิดเสียง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วเราก็ตั้งให้มันเล่นไว้นะครับ ซึ่งเครื่องนี้แน่นอนพอมันเป็นโน้ตบุ๊ก Gaming อ่ะ เวลามันจะไม่ได้นานก็ได้แค่ประมาณเท่านี้นี่แหละครับ โดยทั้งหมดทั้งมวลของเครื่องตัวนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่าน้ำหนักเขาจะอยู่ที่ สองจุดเจ็ด กิโลด้วยกัน ก็เป็นโน้ตบุ๊ก Gaming ที่น้ำหนักยังไม่ถึง สาม กิโล ถือว่าค่อนข้างเบานะครับ เทียบกับสเปคที่ได้ ห้าศูนย์แปดศูนย์ เทียบกับ Core Ultra ไนน์ สองเจ็ดห้า เอช เอ็กซ์ เพราะถ้าสเปคระดับนี้ส่วนมากโน้ตบุ๊กจะน้ำหนักอยู่ประมาณ สามจุดสอง ถึง สามจุดสี่ กิโลกัน แต่ว่าตัวนี้ สองจุดเจ็ด ส่วนตัวอะแดปเตอร์ สามร้อยสามสิบ วัตต์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นอะแดปเตอร์ สามร้อยสามสิบ วัตต์ ถามว่าจ่ายพอไหม เหลือกินเหลือใช้อะเพราะว่า Total Board สองร้อยสี่สิบ วัตต์ แล้วก็ยังมีไฟเอาไว้จ่ายหน้าจอไว้จ่ายนู่นนี้นั้นอะไรต่างๆ อีกประมาณเท่าไหร่อะเก้าสิบ วัตต์ด้วยกัน ก็ใช้งานเพียงพอนะครับ ตัวนี้หรือจะไปใช้พวก พี ดี Charge เสียบร้อยกว่าวัตต์ก็สามารถทำได้ก็ลองดูแล้วกันอ่ะทีนี้เดี๋ยวเราไปลอง test เครื่องตัวนี้กันดีกว่าว่า แรงเย็นสมคำที่ผมโม้จริงหรือเปล่า ไปดูกันครับ มาลองดูสเปคกันดีกว่าครับสำหรับเจ้า เอ็ม เอส ไอ ตัวนี้ต้องบอกตรงว่าสุดทุกทางสุดทุกอย่าง Ultra ไนน์ สองเจ็ดห้า HX แปด P Core สิบหก E Core ยี่สิบสี่ Thread นะครับ เทคโนโลยีการผลิต สาม นาโน และแน่นอนเครื่องตัวนี้มันต้องเป็น PCIe ห้าจุดศูนย์ นะครับ ใส่มาให้แบบจัดเต็มแต่เฮ้ยเฮ้ยอะไรกันครับเนี่ย DDR ห้าสิบหก กิก เออเอาตามนั้นแหละ มันคือ สิบหก กิกนะครับ แล้วเขาใส่แบบ Dual Channel มาให้เลยนะ คือเขาจะเป็นแรมโมดูลละ แปด กิกครับจำนวน สอง แถวด้วยกันนะครับ ก็รวมกันเป็น สิบหก กิกนะ ถ้าคุณอยากจะอัปเกรดก็ต้องถอดแรมทิ้งกันไปนะครับ ซึ่งผมแนะนำว่าถอดทิ้งทั้งคู่ไปเลย ซื้อ สิบหก กิกมาใส่ ไม่ก็ สามสิบสอง กิกมาใส่ให้มันเป็น หกสิบสี่ กิกไปเลย คือคิดดูดิ CPU โหด การ์ดจอ ห้าศูนย์แปดศูนย์ ตัวเทพ ให้แรม สิบหก มันจะไปพออะไรนะ มันจะไปเล่นเกมโหดๆได้ยังไง อันนี้ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน ซึ่ง ห้าศูนย์แปดศูนย์ เครื่องนี้ที่ใส่มาเนี่ย ดูครับ Max ที จี พี ด้วยนะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า วัตต์ คือใส่เต็มมาก แต่ แรม สิบหก ก็ตามนั้นแหละครับ แต่อย่างดีมันยังเป็นจุดที่แบบว่าพูดยังไงเดี๋ยวมันมันมันเปลี่ยนได้ มันอัปเกรดได้นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวความแรงของ CPU นะครับ Single Thread เนี่ยได้ที่ แปดร้อยหกสิบห้าจุดหนึ่ง Multi Thread อยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันสามร้อยยี่สิบเอ็ด แต้มนะครับ อันนี้ก็ความแรงของ CPU ในส่วนของตัว Geekbench หก นะครับ Single Core อยู่ที่ สองพันเก้าร้อยสามสิบ นะครับ แล้วก็ Multi Core อยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แต้ม และในการทำงานนะครับ เครื่องนี้เนี่ย V-Ray ล่อไปถึง สามหมื่นห้าพันหกร้อยสิบสอง แต้ม เอาจริงๆ ถ้าได้แรมเพิ่มนี่ไม่รู้จะเพิ่มขึ้นอีกเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว Cinebench อาร์ ยี่สิบสาม ครับ Multi Core ได้ถึง สามหมื่นเก้าพันหกร้อยเก้าสิบแปด แต้ม Single Core อยู่ที่ สองพันสองร้อยห้า แต้มนะครับ ในส่วนของตัว สองพันยี่สิบสี่ ครับ Cinebench ตัวนี้ Multi Core เนี่ยอยู่ที่ สองพันห้าสิบสาม แต้ม แล้วก็ Single Core อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด แต้มด้วยกัน เรียกว่า CPU ถือว่าแรงใช้ได้นะสำหรับเครื่องตัวนี้ แล้วในส่วนของตัว พี ซี Mark สิบ ครับ เครื่องนี้นะครับได้คะแนนที่ แปดพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า แต้ม บอกตรงถ้าใส่แรม สามสิบสอง กิก แปดพันหกร้อย แปดพันเจ็ดร้อย ต้องมีสำหรับเครื่องตัวนี้นะครับต่อมาในส่วนของตัว ทรี ดี Mark Fire Strike นะครับได้คะแนนที่ สี่หมื่นเจ็ดร้อยแปดสิบสอง แต้มนะครับ Graphic Score อยู่ที่ ห้าหมื่นสี่ร้อยสี่สิบแปด แต้ม แล้วก็ Physics Score ในส่วนของตัว CPU เนี่ยได้ที่ ห้าหมื่นสามพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า แต้ม ก็พูดตรงๆว่าแรงกว่า สี่ศูนย์แปดศูนย์ ไหมแน่นอนมันแรงกว่า แต่อาจจะไม่ได้แรงแบบถึงขั้นฉีกขาดแต่มันมี Multi Frame Gen เดี๋ยวตอนเล่นเกมมันจะเห็นเลยว่าเฟรมมันต่างกันค่อนข้างเยอะนะครับแต่ในส่วนของตัว Time Spy เนี่ยอันนี้แอบตกใจได้คะแนนถึง สองหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด แต้ม ตัว Night Race นะครับอยู่ที่ เก้าหมื่นสองพันห้าร้อยห้าสิบสอง แต้ม ส่วนของตัว Speedway นะครับได้ที่ ห้าพันแปดร้อยสามสิบเก้า แต้มครับ และในส่วนของตัว Street Nomad นะครับอยู่ที่ ห้าพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ แต้ม Port Royal ได้ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันสามร้อยหกสิบ แต้มด้วยกัน เรียกได้ว่าแรงสบายๆ เดี๋ยวเราไปดูผล test อื่นกันต่อครับ และตัวนี้นะครับมันเป็นผล test ตัวใหม่นะครับ เป็นตัว NVIDIA ดี แอล เอส เอส Feature Test Score นะครับ ตัวนี้ถ้าเป็น ดี แอล เอส เอส Off เนี่ยจะได้คะแนนที่ สามสิบเอ็ดจุดห้าศูนย์ แต้มนะครับ ถ้าเป็น ดี แอล เอส เอส On เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบหกจุดห้าเจ็ด นะครับ อันนี้ก็จะเป็นในพวกเกี่ยวกับ Multi Frame Gen ดี แอล เอส เอส อะไรต่างๆนะครับ ถ้าเอาตัวนี้ไปลอง test กับพวก สี่ศูนย์แปดศูนย์ เนี่ย เราจะเห็นเลยว่าคะแนนมันจะมีความแตกต่างกันเยอะ อารมณ์เหมือนแบบออกผล test มาไว้ให้ NVIDIA โดยเฉพาะอะแล้วก็ในส่วนของตัว Ray Tracing นะครับ ตัวนี้ก็จะมี DirectX อีกหนึ่งตัวนะครับ ได้ที่ หกสิบ เจ็ดจุดศูนย์ห้า frame rate ด้วยกันครับ และสุดท้ายครับกับ CPU Profile ตัวนี้นะครับ Max Thread เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสาม แต้ม แล้วก็หนึ่ง Thread เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยสี่ แต้ม เดี๋ยวเราไปลองดูการทดสอบอื่นๆกันดูต่อครับป่ะ และในส่วนของตัว Crystal Disk Mark นะครับ ตัวนี้เนี่ย เอส เอส ดี อยู่ที่หนึ่งเทเนาะ ความจุใช้ไป แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ และ Read ได้ที่ หกพันเจ็ดร้อยหกสิบแปด Write อยู่ที่ ห้าพันเจ็ดร้อยแปดสิบเก้า นะครับ แล้วก็ Random สี่ เค อยู่ที่ หกสิบห้า และ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ตามลำดับ อันนี้ก็ถือว่า เอส เอส ดี ให้มาแรงใช้ได้เลย ลองดูการตัดต่อกันบ้างนะครับ อันนี้ Adobe Premiere Pro สองพันยี่สิบห้า นะครับ เป็นไฟล์ โฟร์ เค ความยาวประมาณ สิบเอ็ดถึงสิบสอง นาทีนะครับ แน่นอนเครื่องสเปคขนาดนี้มันตัดต่อได้อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าการที่แบบลากไปตามจังหวะอะไรพวกนี้มันอาจจะมีสะดุดเล็กน้อย อันนี้ผมบอกตรงเลยว่าเพิ่มแรม สามสิบสอง กิก เครื่องนี้คือจบ เครื่องนี้คือแรง ใส่ หกสิบสี่ กิกนี่จะฟินสุดๆนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาลอง render ดูครับ กับ เอช สองหกสี่ Match Source ว่ามันสามารถใช้เวลาในการ render เนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่ ลอง Export กันดูครับ เวลาในการ render นะครับใช้เวลาไม่ถึง หนึ่ง ชั่วโมงครับ เท่าที่ผมดูเนี่ยประมาณ ห้าสิบ นาทีก็น่าจะสามารถ render ในส่วนของตัวคลิป โฟร์ เค ที่มีความยาวประมาณ สิบเอ็ดถึงสิบสอง นาทีได้แบบสบายๆเลยนะครับ อันเนี้ยขึ้นอยู่กับในส่วนของตัวแรมด้วย ถ้าสมมุติใส่แรมเพิ่ม ถามว่ามันจะช่วยไหมอ่ะผมลองให้ดูเลยครับ อันเนี้ยผมคิดว่ายังไงก็ช่วย เนื่องจากว่าแรมตอนนี้มันก็ใช้งานจนเต็มแล้วนะครับ ใช้อยู่ที่ประมาณ สิบเอ็ดถึงสิบสอง กิก แต่ผมเคยรอตัดต่อคลิปตัวเนี้ยมันใช้แรมเยอะกว่านี้ ถ้ามันมีแรมให้มากกว่านี้ มันก็จะ render ได้เร็วมากกว่านี้นะครับ ก็ลองดูแล้วกัน เดี๋ยวเราไปลอง test เกมกันดูครับว่าจะเป็นอย่างไรบ้าง ไปชมกันครับ และก่อนที่จะไป test เกมนะครับผมขอมา test ฟังก์ชัน เอ็ม เอส ไอ Overboost Ultra นิดนึงนะครับ ก็คือเขาบอกว่าการ์ดจอที่ให้ ที จี พี มาถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า วัตต์กับ CPU ที่ให้มาโหดๆเนี่ย ถ้าเกิดโหลดพร้อมกันเนี่ย มันจะสามารถรีดได้สูงสุดที่ สองร้อยสี่สิบ วัตต์ด้วยกันนะครับ หมายความว่าไอ้ตรง CPU ของเราเนี่ย ตอนนี้ผม run มันอยู่ที่ประมาณ ร้อยกว่าวัตต์ใช่ไหมครับ ถ้าการ์ดจอ run ขึ้นไปอีก สอง ตัวนี้ต้องบวกกันได้ที่ สองร้อยสี่สิบ วัตต์ เดี๋ยวเราจะมาลองดูว่ามันจะ run ถึงได้จริงหรือเปล่านะครับ ผมก็ลอง speed test ในส่วนการ์ดจอแล้วมาดูกัน นี่ครับ หนึ่งร้อยสามสิบสาม บวก หนึ่งร้อยสิบ เนี่ย หนึ่งร้อยสิบ กว่าบวก หนึ่งร้อยยี่สิบ กว่า ก็เรียกได้ว่าได้อยู่ประมาณ สองร้อยสี่สิบ มันจะขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงอันนี้แล้วแต่ในช่วง temp ช่วงอุณหภูมินะครับ มันจะไม่ได้สามารถ boost แช่ได้ตลอดนะ อ่ะ เดี๋ยวผมลองหยุดการ์ดจออีกทีนึงแล้วเดี๋ยวลองปล่อย boost มาใหม่นะครับ ผมลองดู สอง ช่องนี้บวกกัน มันจะได้ประมาณใกล้เคียง สองร้อยสี่สิบ ตามที่เขาเคลมไว้จริงๆเนี่ยการ์ดจอไปร้อยกว่าใช่ไหม ลองกด CPU ไปร้อยกว่า นี่ปุ๊บ ร้อยสิบเจ็ด ร้อยสี่สิบ กับ แปดสิบห้า ร้อยนี่ร้อยกับ ร้อยสี่สิบ เมื่อกี้น่าจะเห็นแล้วร้อยกับ ร้อยสี่สิบ เราก็จะเห็นว่ามันสามารถ overboost ไปได้ถึง สองร้อยสี่สิบ วัตต์ จริง ๆ อย่างที่ เอ็ม เอส ไอ เคลมไว้นะครับ แล้วก็อันเนี้ยถือว่าเป็นจุดตัดสินเลยว่าโน้ตบุ๊กเนี่ยมันแรงจริงหรือเปล่าตามสเปคที่เขาเคลมไว้ไหม เพราะถ้าสมมติ boost ได้ไม่ถึงก็เท่านั้นนะนะครับ ลองดูอย่าง Black Myth Wukong กันนะครับ เกมนี้ผมจะปรับเป็นแบบ สอง เค นะ สองพันห้าร้อยหกสิบคูณหนึ่งพันหกร้อย นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวกราฟิกตัวนี้นะครับ ผมจะปรับ Super Resolution เนี่ย เป็นแบบ auto ตามที่เขาทำมาให้ก็คือประมาณ ห้าสิบแปด นะครับ ดี แอล เอส เปิด Frame Gen เปิดนะครับ Ray Tracing ปิด แล้วก็ในส่วนของตัวกราฟิก Preset เนี่ย ผมจะ Setting เป็นแบบ Cinematic ไว้นะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่ามันจะได้กี่ frame rate กันสำหรับเกมนี้ป่ะเปิดมานะครับ frame rate ที่ทำออกมาเนี่ยอยู่ในช่วงประมาณ ร้อย เฟรมบวกๆนะ ก็แน่นอน ห้าศูนย์แปดศูนย์ ยังไงมันก็แรงอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ผมบอกไปตั้งแต่แรกก็คือในเรื่องของแรมครับ แรมตอนนี้ใช้ไป สิบสามจุดห้า นะครับ ถามว่ามันเต็ม สิบหก กิกไหม จริง ๆ มันเต็มแหละ แต่ว่ามันเหมือนกับมีการ optimize มีการทำอะไรต่างๆ เพื่อให้มันมีพื้นที่ว่างของตัวแรมนะครับ ถ้าเกิดอัปเกรดแรมเป็น สามสิบสอง กิก เกมนี้จะกินอยู่ประมาณ สิบแปด สิบเก้า กิกด้วยกัน มันก็จะได้ frame rate ที่เพิ่มมากกว่านี้นะครับ แต่ สิบหก กิกเล่นได้ไหม เล่นได้ กระตุกไหม ไม่กระตุกนะครับ แต่ถ้าอัปเกรดมันก็จะได้ frame rate ที่เพิ่มขึ้น ได้ความแรงที่แรงมากยิ่งขึ้นนะครับ ส่วนเรื่องความร้อนนะครับ ตอนนี้ผมปรับเป็นแบบในส่วนของตัวระบบ Cooler Boost ไฟ ก็คือให้พัดลมวิ่งเต็ม max นะครับ ซี พี ยู ร้อนอยู่ประมาณ เจ็ดสิบหกถึงเจ็ดสิบแปด องศานะครับ อันนี้คือค่อนข้างเย็นมากสำหรับในส่วนของตัว Intel Core Ultra ไนน์ นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว จี พี ยู นะครับ ความร้อนอยู่ประมาณ หกสิบแปดถึงหกสิบเก้า องศา อันนี้ถือว่าเย็นนะครับ แล้วก็ในส่วนการ์ดจอเนี่ย อันนี้ถือว่าโหดมาก Max ที จี พี ของเขาอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เครื่องนี้รีดออกมาได้ที่ หนึ่งร้อยหกสิบสี่ถึงหนึ่งร้อยหกสิบห้า เรียกได้ว่าแทบจะเต็มวัตต์เต็มเม็ดเต็มหน่วยมาก หายากมากที่โน้ตบุ๊กมันจะสามารถรีดได้เกือบเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์สำหรับในส่วนของตัวการ์ดจอนะครับ ส่วนเรื่องของ frame rate ก็ร้อยตลอดเวลาสำหรับ Black Myth Wukong นะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปลองดูในส่วนของตัว Average Frame Rate กันครับว่าจะออกมาที่กี่เฟรมครับ Average Frame นะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้า เฟรมด้วยกันนะครับ เฟรมต่ำสุด แปดสิบเจ็ด แล้วก็ Max สุดเนี่ย หนึ่งร้อยยี่สิบสาม เฟรม จริงๆนะ สามสิบสอง กิกเครื่องนี้นะไร้ที่ติเลยแต่ว่านะมันยังอัปเกรดได้อยู่ ก็ถือว่าโอเคครับ หนึ่งร้อยห้า เฟรมสำหรับ Black Myth Wukong ต่อมากับเกม Cyberpunk ครับ เราปรับเป็นแบบ Full Screen เลยนะ แล้วก็ test สอง เค เหมือนเดิมตามสเปคหน้าจอ สองพันห้าร้อยหกสิบคูณหนึ่งพันหกร้อย นะครับ กราฟิกตัวนี้นะครับ เราจะปรับเป็นแบบ Ray Tracing Overdrive เลยนะครับ แล้วก็จะมีปรับในส่วนของตัว Super Resolution ตรงนี้นะครับ ที่ให้มันเป็นแบบ Quality ที่เหลือก็คือ Auto ทั้งหมดนะครับ Frame Gen เปิด สี่ เอ็กซ์ สี่ เท่านะครับ แล้วก็ Ray Tracing เปิดนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองดูกันว่ามันจะเล่นได้กี่เฟรมกันกับเกม Cyberpunk นะครับ ไปดูกัน เปิดมาครับ ได้ frame rate อยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ กว่า frame rate โอ้โห อันนี้ขอบคุณ Multi Frame Gen สี่ เท่าครับ ไม่แปลกใจว่าทำไม ห้าสิบ ซีรีส์ถึงขี้โกง อันเนี้ยถ้าเราลองดูอย่างคะแนน Fire Strike อ่ะ หลายคนจะรู้สึกว่า เฮ้ย สี่ศูนย์แปดศูนย์ คะแนนก็ได้พอๆกับ ห้าศูนย์แปดศูนย์ มันไม่แทบจะไม่ต่างเลยไม่ใช่หรอ แต่พอเวลาเอามาเล่นเกมจริงๆอ่ะ เจอเกมที่มันรองรับพวก Multi Frame Gen นะครับ โอ้ frame rate ผมบอกตรง สี่ศูนย์แปดศูนย์ ยังเล่นได้ไม่ถึง ร้อย เฟรมเลยสำหรับเกม Cyberpunk นะครับ แต่ตัวเนี้ยได้ถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบ frame rate นะครับ แล้วอย่าลืมนะ เครื่องตอนนี้เพิ่งใช้แรม สิบหก กิกนะ เนี่ย อันนี้คืออีกหนึ่งข้อดี โอ้โห ดูการ์ด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กว่าวัตต์ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม วัตต์ คือเขารีดประสิทธิภาพการ์ดจอออกมาเต็มเม็ดเต็มหน่วยจริงจัง แล้วก็ความร้อนผมเคย test กับโน้ตบุ๊กที่ใช้กับการ์ดจอ ห้าสิบ ซีรีส์นะ ที่มันเป็น Core Ultra ไนน์ ความร้อน CPU อ่ะมันมักจะแบบ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อย องศา แต่ MSI เก็บรับจบ เจ็ดสิบ องศา แปดสิบ องศา คืออยู่ในประมาณ เจ็ดสิบแปด แปดสิบสาม แปดสิบห้า อยู่แค่ประมาณนี้ อันนี้ถือว่าดีมากนะครับอ่ะเห็นแล้ว Average Frame ออกมา หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดจุดเก้าสาม frame rate สำหรับเกม Cyberpunk โคตรลื่น ไม่แปลกใจ Multi Frame Gen ห้าสิบ Series โหดจริง ลองดูกันต่อเกม Spider-Man สอง นะครับ Display ผมปรับ สอง เค เท่าเดิมนะครับ แล้วก็ NVIDIA Reflex Low Latency On บวก Boost นะครับ Upscale เนี่ยแน่นอนเราใช้ ดี แอล เอส Quality เลยนะครับ เปิด Frame Gen เอาไว้ครบทุกอย่างนะครับ แล้วก็กราฟิกเนี่ย เราจะปรับไว้ที่สูงสุดนะครับ ก็คือ Very High นะครับ แล้วก็ Ray Tracing อันเนี้ยเราก็เปิดไว้เหมือนกันนะครับ อันนี้คือเราจะไม่ปิดนะ เราจะเปิดแบบ Ultimate เลย ก็คือเน้นสูงที่สุด เน้นสวยที่สุด ไปลองดูกันครับ เปิดมาครับ หนึ่งร้อยสี่สิบ เฟรมเฮ้ยยะ แต่อย่าลืมนะ สอง เค นะ อันนี้เรา test สอง เค นะ เราไม่ได้ test Full H D Full HD นะ เพราะว่าโน้ตบุ๊กพวกเครื่องเป็นแสนอ่ะ มันไม่มีจอ Full HD กันแล้วแหละ มันเป็นหน้าจอที่มันเป็นแบบ สอง เค กันอย่างต่ำ สอง เค สาม เค สี่ เค นะครับ ซึ่งแน่นอนสเปคมาขนาดนี้ผมก็ต้อง test เอาให้มันสุดสเปคจอภาพมันจะได้ดูสวยๆ คมๆ แล้วเอาตรงๆนะ วันนี้ที่ผมถ่ายให้เพื่อนๆเห็นน่ะ ถ่ายผ่านจอโน้ตบุ๊กจริงนะครับ แต่ภาพที่เห็นเนี่ย มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับ panel ของตัวจอภาพกับในส่วนของตัวกล้องที่มันไม่ synchronize กัน มันทำให้ความคมมัน drop ไป แต่ถ้าสมมติคุณลองดูจอจริงๆอ่ะ ความคมคมกว่านี้เยอะ ความสวยอะไรต่างๆเนี่ยสวยกว่านี้เยอะนะครับ ต้องไปดูของจริงแล้วจะบอกเลยว่าจอที่ MSI ให้มารอบนี้คือสวยแล้วดีมากนะครับ ความลื่นไม่มีปัญหา ส่วนแรมเครื่องใช้ไป สิบสี่ กิก ก็อย่างเช่นเคยอ่ะ พอมันเป็นเกมใหม่ๆที่มันปี สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า สามสิบสอง กิกคือจบกว่านะครับ สามสิบสอง กิกจะได้จบกว่า แต่ก็แรงครับ เล่นไม่มีอาการสะดุด เออ อัน อันนี้คือหนึ่งสิ่งที่ผมรู้สึกนะ แรม สิบหก กิก ถ้าเครื่องราคาถูกอ่ะ จะสะดุด แต่ สิบหก กิก กับเครื่องแพงๆอ่ะ ลื่นเลย อาจจะเป็นเพราะการ์ดจอมันแรมเหลือมั้ง แล้วก็ CPU มันก็เหลือมั้ง มันก็เลยประมวลผลพร้อมกับ ไม่ต้องเอาข้อมูลไปเก็บในแรมได้อะเออ ก็ถือว่าโอเคมากๆครับ ลองดูแล้วกัน ลองดูกับเกม InZone อีกเกมหนึ่งนะครับ อันนี้เราปรับเป็นแบบ สอง เค สองพันห้าร้อยหกสิบคูณหนึ่งพันหกร้อย นะครับ ดี แอล เอส Quality เปิด Frame Gen เปิดทุกอย่างเอาไว้นะครับ แล้วก็ในส่วนของความสวยภาพ อันนี้แน่นอน การ์ดจอระดับนี้ยังไงผมก็ปรับสูงที่สุดเป็นแบบ Ultra อยู่แล้วนะครับ ก็ลองมาเล่นกันดูครับ สบายๆครับ เกมแนวประมาณนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรม โอ้โห แต่เกมนี้ผมชอบในเรื่องของ Ray Tracing จริงนะ คือสีรถสีอะไรเงี้ย ดูกระจกดิ สะท้อนแบบเงาเวบถ้าสมมติไม่ได้เปิด Ray Tracing เงี้ย ภาพในกระจกมันจะไม่ได้สะท้อนสวยขนาดนี้นะครับ อันนี้ถือว่าทำออกมาได้ดี แล้วก็เล่น สอง เค ได้แบบไม่มีปัญหาเลย สิ่งหนึ่งที่เครื่องตัวนี้ทำออกมาได้ดีมากๆ ผมขอชมเหมือนเดิมนะครับ ก็คือการระบายความร้อนที่มันเป็นตัว Cooler Boost MSI รอบนี้ทำออกมาได้แบบเครื่องเย็นมาก เจ็ดสิบแปดสิบ องศาตลอด การ์ดจออยู่แค่ประมาณ หกสิบเจ็ดสิบ นิดๆ เท่านั้นนะครับ อันนี้ถือว่าดีแล้วอันนี้ถือว่าเย็นครับ แม่ โอเคมากอ่ะ โอ้ใช้ได้เลยใช้ได้เลย ใครที่แบบอยากจะเล่นเกมพวกแนวเนื้อลงเนื้อเรื่องอะไรต่างๆ อันนี้ก็ผ่านสบายๆครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเจ้าตัว MSI Vector สิบหก HX AI ในรหัส เอ สอง เอ็กซ์ ดับเบิลยู ตัวนี้นะครับ ต้องบอกตรงๆว่า เฮ้ยหนึ่งสิ่งเลยที่ประทับใจคือการระบายความร้อน เจ้าตัวการระบายความร้อนที่เป็น Cool Boost ไฟ เนี่ย Cooler Boost ไฟ เนี่ยทำออกมาได้ดี CPU ไม่แตะร้อย ใครบอกว่า Intel Core Ultra เย็น อันนี้ผมเถียงนะครับ เย็นในฝั่งเดสก์ท็อปแต่ฝั่งโน้ตบุ๊กเนี่ยก็ยังเดือดๆอยู่นะครับ แต่เครื่องตัวนี้สามารถคุมอุณหภูมิ CPU ไม่แตะร้อยองศาได้ ในส่วนของการ์ดจอเลิกคุยมันเย็นอยู่แล้วนะครับ หกสิบเจ็ดสิบ องศา อันนี้ถือว่าโคตรเย็นดังนั้นตัดกันไปนะครับ ก็ใครที่สนใจอันนี้ลองไปดูกันได้นะครับ มีแถม Microsoft Home and Student มาให้ด้วย แล้วก็ราคาช่วงนี้จัดโปรอยู่ แปดหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท มีส่วนลดอยู่ประมาณ สี่ถึงห้าพัน ผมก็แนะนำว่าเอาตังค์ส่วนลดตรงนั้นเนี่ยไปอัปเกรดแรมรับรองแรงกว่าวันนี้ที่ผมทดสอบแน่นอน ติดแค่เรื่องแรมอย่างเดียวเลยเครื่องนี้ที่เหลือ perfect หมดทุกอย่างนะครับ ก็ฝากกันไว้ครับสำหรับวันนี้ทางผมนพ ExtremeIT ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่รีวิวหน้า สวัสดีครับ